เป้าหมายของโครงการนี้คืออะไรคะ คืออย่างน้อยต้องสร้างรายได้ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อครัวเรือนจากต้นทุนห้าหมื่น
ต่อครัวเรือน
บาท สี่จุดแปด เท่าใน ห้า ปี คือมันจะต้องเพิ่มขึ้น
ผมขอประกาศนโยบาย สี่ ปี สมาชิกกองทุนหมู่บ้านจะหายจน เลี้ยง สิบ ปี เริ่มต้น สอง ตัวจะมีโคถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว มูลค่า สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท การแก้ปัญหาความยากจนต้องไม่ใช้งบประมาณจำนวนมากเสมอไป รวมถึงต้องมั่นใจในแนวทางของรัฐบาลที่ชัดเจน และการแก้ปัญหาความยากจนจะสามารถทำได้ครับ
ระหว่างที่หลายๆคนกำลังรอนโยบายของเพื่อไทยนโยบายเงินดิจิทัลที่ยังไม่มีความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าในการที่จะดึงเอาฐานรากทำให้ฐานรากหรือว่าคนจนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการเสนอไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้เคยได้มีการพูดคุยกับคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริยเดชก่อนหน้านั้น
ครับ
พูดถึงเรื่องของการที่จะให้เกษตรกรมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงโคต่างๆ แล้วก็ส่งขายต่างประเทศแล้วก็โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียที่บอกว่าต้องการมากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะนำเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน และอันนี้เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่บอกว่าจะช่วยเหลือคนจนในประเทศไทยได้ สี่ ปีลืมตาอ้าปากได้แน่นอน โครงการนี้นะคะมีชื่อว่าโครงการวัวแสนล้าน หลายคนบอกว่าเคยได้ยินแล้วแต่คุ้นๆนะ มันอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
โครงการโคล้านตัว โครงการวัวแก้จนโคแก้จนมาถึงโคแสนล้าน
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นชื่อของโครงการนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ ในการประชุมครม.เมื่อวันที่
ครับผม
สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมไม่ช้าไม่นานมานี้นะ
ใช่ครับ
คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองหรือ
กทบ
ชื่อย่อกทบ มีการส่งเรื่องเข้าไปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้มีการพิจารณาโครงการโคแสนล้าน
ครับคนเสนอคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกและประธานกทบ
ใช่คุณสมศักดิ์เป็นรองนายกแต่ขณะอีกหนึ่งขาเป็นประธานของ
ครับ กทบ
กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะคะ
ครับ
เสนอให้อะไรคือเสนอมีข่าวว่าจะเสนอเข้าไป
คือจะเสนอโครงการนี้แหละแล้วก็มีรายละเอียดแพลมๆออกมาว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ ถูกแต่
เตรียมเสนอแล้วแต่ขอเลื่อนออกไปก่อน
แล้วใครเลื่อนคะชงเองเลื่อนเอง
นักเลงพอนะครับ
คุณสมศักดิ์ขอเลื่อนเองนะคะให้ครม.เนี่ยพิจารณาการโครงการโคแสนล้านเนี่ยเลื่อนออกไปก่อนแล้วก็เหตุผลเนี่ยคือไม่ได้บอกนะแต่ยังมีการย้ำว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปพิจารณาเรื่องนี้และไปประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรประชาชนนะคะรับทราบถึงโครงการนี้ว่านี่คือโครงการของกองทุนหมู่บ้านที่จะช่วยเหลือคนจน
ครับ
ในเรื่องของรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมโครงการโคแสนล้านเนี่ยวงเงินทั้งหมด ห้าพัน ล้านบาทนะ
ครับ
มีกลุ่มเป้าหมายดังนี้
กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่มีประวัติดีวงเล็บนะฮะตัวประวัติดีตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
เคยผ่านการกู้เงินกับธกสและธนาคารออมสินจะได้มีประวัตินะครับแล้วก็จะเป็นการอนุมัติสินเชื่อ
ค่ะ
หนึ่งแสน ครัวเรือนครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาท
อันนี้เน้นย้ำเพราะตรงนี้เองเป็นที่มาของ ห้าพัน ล้าน
ครับ
เนื่องจากจะช่วยทั้งหมด หนึ่งแสน ครัวเรือน
ครับ
ครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาททั้งหมดวงเงินของโครงการนี้คือห้าพัน
ห้าพันล้าน
ล้านถามว่าเป้าหมายของโครงการนี้คืออะไรคะคืออย่างน้อยต้องสร้างรายได้ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อเดือน จากต้นทุนห้าหมื่น
ต่อครัวเรือน
บาท
ครับอ่า
เอ่อต่อครัวเรือน สี่จุดแปด เท่าในห้าปีคือมันจะต้องเพิ่มขึ้น
คือทวีคูณขึ้นจากการเลี้ยงโค
ถูกต้องแก้ปัญหาเรื่องของเกษตรกรแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับรัฐบาลด้วย
พัฒนาตลาดในประเทศและตลาดโลกยกระดับผลิตภัณฑ์เนื้อโคเชิงอุตสาหกรรมของเกษตรกรรายย่อยและเอกชน
ค่ะ
รวมถึงต้องสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทในห้าปีต่อแม่โค
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวนี่คือเป้าหมายนะคะส่วนในเรื่องของรายละเอียดค่ะสินเชื่อทั้งหมดเนี่ยคือ
ครับ
ห้าพัน ล้าน ห้าพัน ล้านเนี่ยจะมาจากไหนจะมาจากการให้ธกส
ครับ
เป็นคนเอาเงิน ห้าพัน ล้านใส่ แต่การใส่เงินนี้แล้วให้ทางเกษตรกรไป ใช้ใช่ไหมคะไปกู้
ใช่ครับ
ดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายตรงนี้เองกองทุนหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นผู้ชดเชยดอกเบี้ยให้ สินเชื่อชำระคืนในสามปีสมาชิกกองทุนหมู่บ้านกู้ได้ ห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนรัฐช่วยจ่ายดอกเบี้ย
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลาสองปีจำนวน สี่ร้อย ล้านบาทเดี๋ยวในเรื่องรายละเอียดจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
กองทุนหมู่บ้านยื่นคำขอยื่นทำสัญญาภายในเวลาสองปีกรอบวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทอย่างที่บอกไป
ค่ะ
รัฐจัดหาตลาดรองรับให้ด้วยสร้างงานสร้างรายได้สนับสนุนการแปรรูปและจัดจำหน่ายเอาละ
ทั้งหมดเนี่ยจะมองเป็นแค่จุดเดียวไม่ได้ว่าให้ไปเลี้ยงแล้วจบไม่ใช่รัฐบาลจะเป็นผู้ที่พัฒนาเรื่องของรายละเอียดการแปรรูปต่างๆแล้วก็จัดหาตลาดแล้วก็ส่งขายต่างประเทศให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะมาดูตรงนี้นะคะในวันที่สามมกราคมเมื่อสักครู่ที่เราบอกนี่คือสามสิบมกราคมซึ่งเป็นการนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.และถอนออกไปแต่ก่อนหน้านั้นค่ะในวันที่สามมกราคมคุณสมศักดิ์เทพสุทินเคยประกาศเรื่องนี้ไว้ที่ประชุมสภาตอนนั้นมีการพิจารณางบประมาณปี
ครับ ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน คุณสมศักดิ์พูดไว้แบบนี้นะคะ พัฒนาจังหวัดชายแดนใต้
ครับ
พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทเพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยกำกับดูแลทั้งกองทุนหมู่บ้านและสอบต.ด้วย
ใช่ครับ
งบประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนี่คือสอบต.แผนบูรณาการขับเคลื่อนจังหวัดชายแดนใต้อีก สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านและก็สุดท้ายโครงการโคแสนล้านเนี่ยก็คือใช้งบประมาณแต่ว่าเป็นงบที่ของธกสนะคือ ห้าพัน ล้านบาท
ครับ
คุณสมศักดิ์พูดไว้อย่างไร
อ่ะผมขอประกาศนโยบาย สี่ ปี สมาชิกกองทุนหมู่บ้านจะหายจนเลี้ยง สิบ ปีเริ่มต้น สอง ตัวจะมีโคถึง หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว
ค่ะ
มูลค่า สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท การแก้ปัญหาความยากจนต้องไม่ใช้งบประมาณจำนวนมากเสมอไป ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจและจริงใจในการแก้ปัญหา รวมถึงต้องมั่นใจในแนวทางของรัฐบาลที่ชัดเจน และการแก้ปัญหาความยากจนจะสามารถทำได้ครับนี่
ค่ะจริงๆอยากให้คุณผู้ชมไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คุณสมศักดิ์ได้มีการแถลงต่อสภาไว้ชี้แจงต่อสภาแล้วกันในเรื่องของการใช้งบประมาณต่างๆในวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาเชิญไปฟังกันอีกรอบหนึ่ง
นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.การแก้ปัญหาความยากจนเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลจากนโยบายดังกล่าว กองทุนหมู่บ้าน และสอบต.ได้พัฒนาโครงการต่างๆปรับเปลี่ยนองค์กรและงบประมาณ ให้สอดรับ กับนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรี
ชัดเจนค่ะว่าต้องการแก้จนให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากย้อนกลับไปในรัฐบาลชุดที่แล้วของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีโครงการนี้เช่นเดียวกันแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็เคยเป็นสมาชิกพรรคเดิมก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยตอนนั้นนะคะคุณผู้ชมในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะ
เกือบจะผ่านแล้ว
ใช่คุณรัชดาธนาดิเรกตอนนั้นเป็นรองโฆษกสำนักนายก
ครับ อ่า ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องนี้ไว้บอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการยกระดับและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะ
อ่ะ กทบ
แต่ตอนนั้นที่พูดไว้เนี่ยคุณรัชนาได้มีการอ้างถึงมติของคณะรัฐมนตรีในวันที่สิบสี่มีนาคมต้นปี
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมถึงมาพูดกันตอนนี้แล้วสิ่งที่คุณรัชดาพูดณตอนนั้นวันที่สิบเอ็ด อ้างถึงมติครม.วันที่สิบสี่
ครับ
ฉันก็ย้อนกลับไปดูมติครม.
ว่าเขามีมติยังไง ตอนนั้นครม.มีมติเห็นชอบหลักการโครงการโคล้านครอบครัว อุ้ยไม่เหมือนกัน แต่มูลค่า
ชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
วงเงินเท่ากัน ห้าพันล้านบาท
เหนือโครงการเดียวกัน
อ่า โครงการเดียวกันเหรอโอ้
แต่แต่ก็คือเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อจากโคล้านครอบครัวเป็น
โครงการ อ่าโคแสนล้านเออ
โคแสนล้าน วงเงิน ห้าพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีภายในวงเงิน หกร้อย ล้านบาท
คืออย่างนี้คุณผู้ชมตัวเลขนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าธกสเนี่ยจะใช้เงิน ห้าพัน ล้านให้แต่มันต้องมีดอกเบี้ย
ครับ
แต่ดอกเบี้ยเนี่ยคือกองทุนหมู่บ้านจะเป็นคนชดเชยให้ในระยะเวลาสี่ปีอยู่ที่หกร้อยล้านบาทนะคะ
ใช่ครับ
ปีแรกใช้งบประมาณจากโครงการเพิ่มกองทุนหมู่บ้านระยะสาม สามร้อยห้าสิบล้าน
ครับ
ชดเชยเงินจากสถาบันการเงินไปก่อนนะในช่วงปีแรกคือสองร้อยล้านแล้วก็มีงบบริหารโครงการอีกประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยจะมีการตั้งงบประมาณของกองทุนหมู่บ้านในการชดเชยเงินให้กับดอกเบี้ยของธกส
ครับ
ในทุกๆปีแต่ในรายละเอียดค่ะเพราะว่าการชดเชยเงินต้นจะเริ่มในปีที่สามตัวอย่างของ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงมีนาคมปีหกหกนี่คือเรื่องของรายละเอียด
ครับโครงการโคล้านครอบครัว
ลงวันที่ชัดเจนค่ะคุณผู้ชมคะสิบสี่มีนาคมแล้วก็หนังสือเนี่ยมีการส่งถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อย
ครับ
โครงการโคล้านครอบครัวถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีรายละเอียดชัดเจนเราไปดูถัดไปนะคะคุณผู้ชม ของเดิมใช้โคล้านครอบครัว
ครับ
ตัวนี้แหละค่ะที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าวิธีการที่คำนวณเนี่ยคืออะไร อย่างที่บอกกันไปว่ากองทุนหมู่บ้านจะมีการชดเชยเงินต้นหรือคืนเงินต้นไปสักครู่ค่ะเมื่อเมื่อกี้ก่อนนะคะ นี่ตรงนี้
ครับ
ชดเชยเงินต้นคือเอาเงินต้นเนี่ยไปคืนกับธกส
ครับ
ในปีที่สิ้นสุดปีที่สองเริ่มต้นปีที่สามเพราะฉะนั้นอ่ะให้คุณผู้ชมได้ดูถัดไปเลยนะคะ
ครับ นี่
สี่เราเรากู้กู้ไม่ใช่เรากู้รัฐบาล
รัฐชดเชยดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจริงไม่เกินร้อยละสี่ปีที่หนึ่งสองร้อยล้านสี่คูณห้าพันล้านเป็น
ใช่ ก็คือสองร้อยล้าน
สองร้อยล้าน
ปีที่สองก็สองร้อยล้านแต่จะคืนเงินต้นให้กับธกส
สองร้อยล้าน ครับ
ในปีที่สามเพราะฉะนั้นคืนไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือ สองพันห้าร้อย
ครับ
แล้วคูณ สี่เปอร์เซ็นต์ คือสูงสุดก็จะเหลือหนึ่งร้อยล้านแล้วก็เหลืออีกหนึ่งร้อยล้านบาทในปีสุดท้ายปีที่สี่
รวม เป็นทั้งหมดใช้งบประมาณหกร้อยอ่ะสี่ห้าหกร้อยล้านถูกต้องครับขออภัย
ถูก หกร้อยล้านในการชดเชยดอกเบี้ยให้กับสถาบันการเงินอย่างธกสนะคะ
ครับ
ในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีใครสงสัยอะไรหรอก นะคุณจิมมี่เพราะมันก็เป็นเรื่องของหลักการเรื่องของอะไรปีที่หนึ่งชดเชยสองร้อยปีที่สอง
ครับ เนี่ย
สองร้อยปีที่สาม หนึ่งร้อยแล้วก็ปีที่สี่ หนึ่งร้อยนะคะ
ครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อ่าอันนี้คืออยู่ในมติของคณะรัฐมนตรีเท่ากับว่าโครงการนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อ จากโคเท่าไหร่นะ
ล้านครอบครัว
โคร้านครอบครัวเป็นโคแสนล้านแสนล้านอืม
ใช่
ในเรื่องของรายละเอียดเราไม่ได้จะบอกว่าเราจะไปรื้อฟื้นของเก่านะคุณจิมมี่แต่ว่า เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยคุณทักษิณชินวัตรตอนนั้นพรรคเพื่อไทยรักไทยในตอนนั้นเนี่ยคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงมีรัฐมนตรีช่วยอย่างคุณเนวินชิดชอบเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรต้องบอกว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเป็นคนที่หมายมั่นปั้นมือกับโครงการโคแก้จน
ครับ อ่า อ่าตอนนั้นเป็นโคแก้จน
ขอไปใช้ แล้วก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะมีการหาเสียงใช้หาเสียงนะคะแต่ว่าในช่วงที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้ในฐานะที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ครับ
ถูกเปลี่ยนเก้าอี้ซะก่อน
ครับมีการปรับครม.เกิดขึ้นนะตอนนั้น
ใช่แล้วพอปรับเปลี่ยนเก้าอี้ไปแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้แบบจับต้องถูกว่าตกลงสุดท้ายเนี่ยคือโครงการนี้เป็นอย่างไรแต่ถูกประกาศว่าเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะรับไม้ต่อก็คือคุณเนวินชิดชอบที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
รัฐมนตรีช่วย
แต่มันถูกเล่นแร่แปรธาตุคือเปลี่ยนเรื่องของหลักการไปเดิมเนี่ยคุณสมศักดิ์บอกว่าณตอนนั้นเนี่ยคือซื้อวัวมา แล้วก็ให้ชาวบ้านไปไปผสมพันธุ์ไปผสมเทียมแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะเป็นการขายแล้วก็ส่งหาตลาดให้แต่พอมาอยู่ในมือของคุณเนวิน
ครับ เป็นยังไงฮะ
ไปอบรมผสมพันธุ์เทียม
อ้าว
คอร์สละ เจ็ดพัน
ไม่ได้มีการ ผสมพันธุ์แต่เป็นการไปอบรม
อบรมก่อนอบรมแล้วค่อยไปผสมพันธุ์คือมันก็เปลี่ยนไปโดยคุณสมศักดิ์ก็มองว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะมันก็ไม่ใช่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยโครงการนี้ก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและถือว่าเป็นนโยบายของพรรคไทยรักไทยในสมัยนั้นแต่ถ้าย้อนกลับมาพอเปลี่ยนผ่านรัฐบาลกลับมาสักครู่ก่อนนะคะพอเปลี่ยนผ่านรัฐบาลในปี
ครับ อ่า ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อ่า
เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคุณวัชระกนิการองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงพูดถึงมติของคณะรัฐมนตรีตอนนั้นให้ยุบเลิกกิจการบริษัทส่งเสริมธุรกิจเกษตรกรไทยจำกัดหรือว่าสทท
นายกรัฐมนตรีนะครับ อ่า
เพราะอะไรเพราะว่า
บริษัทนี้
บริษัทนี้เขาทำเรื่องโคล้านตัว
อ่าเป็นคนที่
เออโคแก้จนโคแก้จน
โคแก้จนที่ทำอบรมไหมครับแล้วก็ทำดำเนินโครงการต่างๆ
ใช่ ใช่ ตอนนั้นคืออยู่ในมือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อ่าครับ
ที่เลิกเพราะอะไรเพราะมีผลประกอบการขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องหากปล่อยให้ดำเนินการต่อไปจะยิ่งเพิ่มภาระให้กับรัฐบาลซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเรื่องของฟ้องร้องให้คนไปดูใหญ่เลยนะว่าจะฟ้องร้องเกษตรกรอย่างไรเพราะว่าเอาไปแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ไม่คืนมาสุดท้ายบริษัทนี้ต้องยกยกเลิก
อืม เพราะว่าไม่มีผลประกอบการ
ใช่แล้วก็จะเป็นภาระของรัฐบาลในอนาคตกระทรวงเกษตรตอนนั้นเขาบอกว่าให้ไปตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องของการจำหน่ายกิจการออกไป
ครับ ครับ
กระทรวงการคลังก็ไปประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อที่จะขอมติยกเลิกกิจการแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยคือสามารถทำผลผลประกอบการแล้วกันของบริษัทนี้เนี่ยได้ประมาณสักสองร้อยยี่สิบเก้าล้านบาทตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าหากจะไปเรียกร้องเอากับเกษตรกร
ก็ ครับ
อาจจะไม่คุ้มด้วยซ้ำ
จัดหาโคได้ สองหมื่น กว่าตัวเนี่ยนะครับ
สรุปสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะจากเดิมที่โครงการนี้เนี่ยเคยอยู่ในมือของกระทรวงเกษตร
ครับ
นะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในมือของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
อืม
ต้องดูนะคะว่าจะมีการผลักดันแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรได้รับทราบถึงนโยบายนี้มากน้อยแค่ไหนและเราจะติดตามเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง